พระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ กระผม นาวาเอกเฉลิมพล ทองรม ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุน พร้อมด้วยข้าราชการ ลูกจ้าง โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ขอขอบพระคุณมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา 12 สิงหาคม 2568 โครงการปลูกป่าวันแม่แห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันนี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย อีกทั้งยังเป็นการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนป่า อันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ในการนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
คุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ยังเป็นการสืบสานปณิธานในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผืนแผ่นดิน ผมขอขอบคุณข้าราชการ
เอาแบบที่ถูกต้อง
ถูกต้องเลยครับ นี่
อันนี้ไปปลูกตรงไหนนะ คะ ตะเคียนอยู่ตรงไหน
นู้นอาจารย์ที่เรา เดี๋ยวเขาจะมีแผนกมาตามกบให้ใช่ไหมคะ